อืม
เอ้ย
เฮ้ย
โอ
เฮ้ย้
พี่น้องครับ
สำเร็จไปหนึ่ง
เรียบร้อยไปใช้แล้วบัดเนี่ย
เรียบร้อยพี่น้อง
ฮะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
สวัสดีครับพี่หมู่ เดอะสตาร์บ้านนอกครับพี่น้องครับ เมื่อนี้เห็นพันเคเราเพิ่นเห็นนั่งเฮ็ดอีหยังบ่ยุ่งหลังนี่ นี่ครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเพิ่นพาเฮ็ดอีหยังไปโอ้นี่ครับพันเคเพิ่นนั่น
ครับผม
พามาสิใส่หนูวะครับนี่แม่นบ่
ครับใส่หนูครับ
สูตรใดมื้อนี้เฮา
สูตร สองเศร้าแล้วครับ
สองซาวซั่นครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวอันใส่สองซาว
ครับผม
อ่าเดี๋ยว
ใส่สองเศร้า
สองซาวผสมผสมแบบใด
สมเทลงใส่กับข้าวเปียกนะครับ พี่น้อง
อืม โอเคครับเดี๋ยวพี่หมู่สิเป็นคนเอาใส่เนาะเดี๋ยวให้เพื่อนบอกว่าใส่อะไรวันไหนนะครับ
ก็ประมาณ
เป็นสูตรนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ใส่อะไรวันไหน
น้อยพอในกิน
อืม อย่าปิดโลโก้ไว้ครับพี่น้องครับ ไป โอเคครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
โอเคโอเค
อ้าว เดี๋ยวเห็นเห็นลายว่าอะไรครับขวดเราเป็นสิ่งบดีครับ เนาะโอ้หอมห่วยอะ ผสมใส่กันครับบัดนี้พี่น้อง นี่
บ่เมาย้อนหนู
คักขนาด
เมากว่านะ
ที่คิ้วครับเดี๋ยวนอกบ้านเนี่ย เป็นสูตรใหม่ครับพี่น้องครับสูตรนี่แหละเพื่อนพาเฮ็ดอ่ะรู้ว่าสิเข้าดีบ่เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับพี่น้องครับ
ลองเบิ่งครับพี่น้อง
ไปเอาบัดนี้ นี่แล้วครับพี่น้องครับวิถีชีวิตนะครับ มื้อนี้เขาได้
นะครับ
มาจากหลังพันเค
ทิปหลังครับ
สิบหลัง
ทิปหลังเพิ่งเอามาใหม่ๆเลย
เป็นแบบ แบบตีเนาะ
ครับผม
กับตี ไปเอาเป้าหมายเอา เปอร์เซ็นต์หลายปันใดเปอร์เซ็นต์มื้อนี่
ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับสูตรใหม่บ่เฮือเฮา
สูตรใหม่สูตรใหม่
ไปครับ เอาครับนี่ครับพันเชียกำลังหาหูอยู่
โอ้โอ้ น้ำน้ำน้ำ มีน้ำปะ
น้ำแล้ว
เขาต้องไปใส่ฟางหุ่น
ใส่น้ำขางครับนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแกสีมันเป็นแบบนี้ป่ะ
น้ำขาว
เออขึ้นทั้งเทิงสิตัว
โอ้ยลืมใส่สีขายาวมา
ภารกิจหาหนูครับพี่น้องกับกำอ่า กับตี กับตีใส่มองกลางนี่มันนะ ไอคิวเอามาเบิ่งแน่นี่ นี่ครับ เขาเสียอ้อยเสียบมองกลางนะครับ
เดี๋ยวฟังฟัง
อ้อยเสียบกลางมันเพื่อเป็นนี่มัน เบิ่งกันเป็นยังไง โอ้แต่ว่าหยานาเนาะหกคัก
วางไหนบ้าง วางไหนบ้าง
ได้ได้ได้เออนั่นละ
เอาเนี่ยกัดใหม่ๆดิ โอ้เนี่ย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 
หึ
ได้มันเนี่ย
ครับ
โอ้
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
กัดใหม่ๆดิเนี่ย
ก็ โอเคน่าจะได้
เนี่ยเขาต้องว่างนี่ละ
มองหนึ่งนี่นี่ข้างในนี่กระแมนตัวนี่
เอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออมองมองลง
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออเนี่ย ไอ้คือว่าโอ้ ถ้ามันเที่ยวตัวนี่
นี่ไหม
คือมันกี่วะ
ห้อยกัดไหม นี่ไหม นี่ไหมนี่ไหมโอ้ยพี่น้องเมืองนี่กันครับนี่นี่นี่
มัน
นี่นี่นี่ห้อยกัดใหม่ๆเลยนี่นี่นี่
โอ้
นี่นี่ครับนี่ เอาดักมองนี่แล้วห้องมองนึง
ว่าฉี่ปะ ฉี่กระต่ายปะเนี่ย
เอา ทำการครับ
ตามหมอน
เอามานี่
เอากัน หาที่บางบางฝึก หาที่มัน
มันสิเขาบ่ล่ะมันคือบ่หยับเขาพี่
โอ้มันแสดงมากินเห็นไหม อืม
มามา
ชิวชิว
เดี๋ยวพี่พูดดิศีสาธิตให้เบิ่งครับหลังแรกอะ โอ้เปลี่ยนไอ้เติร์ดครับ ใช่บ่
เสียบก่อน
ตอนแรกเสียบ เขาต้องเสียบอ้อยไปมองกลางมองไรมันนี่ก่อนครับนี่ คืออันน้อยแต่ว่าน้อยบ่
อ๋อ สมิละ
สั่นบ่ ไปเลย ไปเลยไปเลย เดี๋ยวไป บาดเสียวเลยโอ้ยอันตรายครับพี่น้องครับอย่าอย่าอย่าอันนี้อันตรายดิ ไม่ติดแกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่หนาวรู้สึกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ อันตรายครับพี่น้องครับอย่าหลอกอย่าหลอกอย่าหลอกครับต้องผู้ชำนาญการเท่านั้น ใจต้องรู้ แล้ว หันมาข้างขึ้นก่อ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 น ไม่หนักบ่ หนักอัน เออเขาควรใส่เขาเขาไหมเขาไหมเขาเอาเขาข้างเอาเขาหยอดใส่เดี๋ยวกินเขาแล้วไม่เกี่ยวเขาอืม นะเขา อืมมาใหม่เลย กินแห้งขาเอาอย่าเลย เขาข้าง เออทำไมมันข้างกันอีกกันข้างเขา
เอา โอ้ย
เฮ้ย
โอ
เฮ้ย้
พี่น้องครับ
สำเร็จไปหนึ่ง
เรียบร้อยไปใช้แล้วปะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ เอาท่าผ่านผ่านครับผ่านเอาที่แล้ววันนี้ ตรงนี้เป็นการทดสอบสิครับพี่น้องครับโอ้
โอ้ บาดเสียวบาดเสียว ได้การเนาะเบิ่งอันนี้อยู่ เอาเอาจะอันนี้เลย โอ้ เดี๋ยวนะนี่
โอ้อันนี้ได้เยอะไหมมานี่
จับเลย
ไม่ได้กินพี่มูหรอกครับพี่มูอ่ะ มันบ่เร็วอีเลีย อยู่แล้ววะเนี่ย
เฮ้ยมือไปใกล้
เข้ามาเข้ามา
อย่าไปใกล้เด้อ เพราะว่าเปียงเขา
<laughs> เอาแล้วปกอู้คนสิบ่มาเหยียบอยู่วะ
ไฟสิมา
โอ้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมีคนมาแค่อยู่นี่
โอ้ได้ยินเสียงเพลงบักคักเลยพี่น้องเอ้ยป่านนี้ <laughs> มีเพลงฟังพร้อมครับ ไปไปพันเค
นี่ละนี่ละมองนี่นะ แต่คืออยู่นี่
โอ้แป้นเตือนครับพี่น้อง
ยอดขี้
เสียง
ขี้หนูมันขี้มันเลย ขี้หนู
<laughs> หลังที่สองครับไปจัดไปพันเค
เอ๊ะ ไป วางมันก่อนใจเย็น บาดเจียวใช่ปะ
เป็นอ้อยครับพี่น้องมองนี่เป็นปลาอ้อยนะครับ วันนี้เขาเจ้าตัดอ้อยออกข้างล่างนี่เป็นสาครับบัดนี้ครับ เป็นสาน่าสิอยู่ในสานี่แหละพี่มัวก็เลื่อนขึ้นมาหากินอ้อยกินหยังคือเก่าแหละครับ นี่ครับ ความชำนาญการนะครับพี่น้องครับ เป็นกับตี เข้ามาใส่หนูอย่างนี้
หนูผูก หนูหนูนา
หนูนาครับพี่น้องครับหนูพุกนี่แหละบ้าน ตามภาษาก็เอิ้นว่าหนูพุกเลยครับพี่น้องครับ เอามาเงี้ยพันเชเป็นยังไงบ้างนี่ หลังนี่ โอ้ใส่ยากอาจจะจันใจครับพี่น้องครับ เอามือนิ้วโป้งเอาไม้ไก่อะ อะไร อืมอืม โอเค ไปเลยไป ไปเลย ได้ปะ โอเคครับพี่น้อง
เฮ้ ย ผ่านผ่าน
อะไร พันเค้กกับพันเคี้ยวครับพี่น้องครับ
ใจตกประบาบ
เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆได้พี่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ นี่นะครับความสำเร็จของเรา
ออกมาสู้หน่อยเดียวเรียบร้อยได้เนี่ย
อืมตับครับพี่น้องโอเคครับมาปิดฝาห้องมาเนี่ย ปิดแล้วครับ ไป ครับพี่น้องครับ แต่ตะเวนตกดินแล้วครับ เป็นหลังสุดท้ายเป็นบ่พันเค
แม่นแล้วครับหมายสุดท้าย
เป็นไม้สุดท้ายท่านครับ
หมายสุดท้าย
ปรากฏว่าของเขาใส่ได้เก้าอัน
ก่อน
ห้างอันหนึงครับ
ห่างอันนึงครับ
เอาไป เบิ่งดูหลังสุดท้าย
จัดไป
โอ้ คันคาย ซื้ออะไรดี
อยู่ไหนบ่ มันสิบอกมันนอนบ่ ป้าหนีเจ้
อ่ะหลังสุดท้ายใส่พันเคฟใส่ครับพี่น้องครับนี่ ได้ละ ครับพี่น้องครับ เสร็จ เสร็จสิ้นภารกิจสิบหลังครับพี่น้องครับ เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อยหลายวันนี้
เมื่อยเอเรียใส่ยากครับ
ใส่ยากครับพี่น้อง <laughs> เทือแรกแล้วก็สูตรไม้นะครับ โอเคครับพี่น้องมื้อเช้าเตะเช้า นะครับพี่หมู่สิพาไปจัดการไปเบิ่งกันว่าสิมานซ้ำใดครับพี่น้องครับโอเค สำหรับในมือแรงคำมือนี้ก็เอาไว้สำเนียงครับมื้อเช้าไปพ้อกันครับพี่น้องครับไปเลยครับ มาแล้วครับพี่น้องครับยังมื้อเช้าแล้วครับนี่พี่น้อง มื้อนี้ เช้านี่พี่หมู่มาผู้เดียวครับ พันเค้กกับพันเคี้ยวเพิ่นติดธุระนะครับบ่ได้มานำมาสั่น เลยพี่หมู่มาผู้เดียวตื่นเช้าขึ้นมานะครับพี่น้องครับ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าสิมานบ่ครับมื้อนี้ครับไปไปเบิ่งครับไปเบิ่งพร้อมๆกันนะครับ หลังแรกอยู่ซื่อใดเนาะนี่บ่ หลังแรกอยู่นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ ครับลั่นอยู่ครับพี่น้อง นี่ไหมแต่ว่าคือบ่ มึงมีห้อยหนูกินอยู่ครับนี่พี่น้อง โอ้ แต่ว่าคือบ่ถือกเฮ้อ มีห้อยกินอยู่ครับมีห้อยหนูกินอยู่ แต่ว่าบ่ถือกไหม อ้อยก็หาย โอ้ ผาดแล้วหลังหนึ่ง เสียดายแห้งไปเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้องครับ หลังที่สองครับเกีย ปกไปอย่างดี เอ้า หลังนี้ก็ลั่นนี่กันครับ นี่ไหมพี่น้อง ลั่นนี่กันครับหลังนี่ โอ้ยเห็นบ่เนาะเดี๋ยวพี่น้องมึงกัน คือบ่ติด นี่ไหม สองหลังแล้วครับ ลั่นคือกัน แต่แห่งบ่ติด เป็นแบบใดล่ะ สู้หมาเนาะ สองหลังแล้วบัดนี้ไปเบิ่งหลังต่อไปก่อนโอ้ย ขอบสระนี่ สี่หลังแล้วครับพี่น้องครับ บ่ติด ลั่นไปแล้ว มีห้อยหนูกินอยู่นะครับ สี่หลังเลย สี่ถึงสามสามหลัง เบิ่งหลังที่สี่ก่อน เอ๊ะหนูคือสิหนูน้อยบ่เฮ้อ หนูบ่ติดไหม เบิ่งหลังนี่ก่อน ซื้อเลยเนาะหลังนี้เนาะ นี่สี่หลัง หลังนี้ผัดบ่ลั่นบัดนี้ โอ้เอาได้วะ เอาหลังนี้ผัดมีห้อยกินอยู่เด้พี่น้อง นี่ครับ มีห้อยหนูกินอยู่เด้นั่นไหม เห็นบ่ แต่ว่าหังบ่ลั่นไหม อีหยังวะ บ่ลั่นครับ แต่หังมีห้อยหนูกินอยู่ อืม โอ้หมาเนาะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวมันลั่นก่อน อึ๊บโอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับบ่หมานบ่หมานเบื้องหลัง อ่ะไปเบื้องอีกบัดนี้เอาครับพี่น้องพันเคมเพิ่นมาพอดีครับนี่
ครับผม
โอ้ยเอาไปเบื้องดูหาเทียเพิ่นหมาน พี่หมู่ไปนำมาแล้วบ่บ่หมานปานใด ที่หลัง
ล้างมือ เรียบร้อยพี่น้อง
ฮะ
เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ยังปะ
ติดบ่
โอ้ท้องขาว
หนูบ่ครับ เอ้า คือเป็นตะมันเด้อเนาะวันนี้ <laughs> เอ้า โอ
เฮ้ยได้การอยู่ได้การอยู่
้ยพี่น้องครับติดอีหลีหนูตัวนึงได้แล้วครับตัวนึงเนี่ย เอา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  ไป เอาแล้ว โอ้ผ่านเคคือมันนะครับ โอ้ยขอท่านะครับพี่น้องมาดิโอ้ยโอ้ยใครได้แต่พี่หมูไห่มาแต่เช้าไปไป
เอาไปแล้วมั้ง
โอ้
วาง
มีแนวสูตรใดเนาะวันนี้พี่หมูไปหยาบต้องวะ <laughs> สี่หลังก็ติดไหมไม่พันเจ๊ไปแบบไหนวะ พี่น้องเออยังสองหลังครับผม เป็นยังไง
มากินบ่เนี่ย
เป็นยังไง บ่คือ กินขึ้นมาเลย ไปเบ้อเรื่องหลังสุดท้ายครับ ไม้สุดท้ายครับพี่น้องครับไม้นี่พี่หมู่ส่งมั่นใจอยู่เด้ พี่หมู่ว่า
เปอร์เซ็นต์ละ
แต่ว่ามันบ่มีอัน
มันใจจะเปอร์เซ็นต์ละ
มั่นใจอยู่ประมาณจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละไป
แปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเบิ่งกันน้ำกัน
ครับพี่น้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คิดว่า อาจจะลั่นบ่ฮึ ก็เป็นยังไง
อู้ลันนี่ดีวะ แม่เข้าเบิดปะ
นั่นเห็นไหมครับพี่น้องครับ
เข้าเบิดพี่น้อง
โอ้เก็บนะ เงียงน้ำบาน
ของ
เกี่ยงแท้ครับพี่น้อง สิบหลัง แต่ตัวเดียวเขารอโอ้ยหนู เป็นหนูท้องขาว สูตร ครับพี่น้องสูตรอัน บักสองสาวอ่ะใส่เขาถือว่าได้กันอยู่เนาะ
เจอกันอยู่
มันเข่าอยู่ครับ เขามากินเข่าไหมกินจนหมด
เขาจนเบิดพี่น้อง
กินเข่าจนหมดครับ
บางกับกับบลันเขาก็เบิด
เออ สงสัยเป็นน้ำวิธีการใส่เราพี่หมู่เบิ้งอ่ะวิธีการใส่แล้วก็ลักษณะท่าทางการใส่นะครับ โมหมาน สิบหลังถึกตัวเดียวคอรอได้หน่อย นะครับ หนูนั่นมีอยู่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวมือหน้าสิพัฒนาแบบใหม่ครับพัฒนาวิธีการใส่แบบใหม่สูตรเก่าน่าจะใส่ได้อยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับมือนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับโอ้ประมาณครับพี่น้อง ตายเลยแบบนี้นะ